สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้านะครับ ไม่ได้ชักชวนการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสอง นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ แปดสิบห้า นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าว Stepn หรือ อ่า เหรียญ จี เอ็ม ที นะครับ อ่า ก็ตอนนี้นะ เขามีการแจก เอ็น เอฟ ที อ่า แจก AirDrop ให้กับคนที่ถือ เอ็น เอฟ ที รุ่นแรกนะ อ่า AirDrop ก็มีมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ยู เอส อื้อหือ เยอะมากเลยนะ ฟรีเลยนะ ให้กับคนที่ถือ อ่า เอ็น เอฟ ที รุ่นแรก เอ็น เอฟ ที รุ่นแรกจำได้ว่ารองเท้าเนี่ยมันราคาประมาณ โอ้โห สามหมื่น ถึง หกหมื่น เจ็ดหมื่น เลยนะ รุ่นแรกๆต่อมาก็จะเป็นรุ่นหลังๆนะ อ่า ก็ต้องมีระดับ common เนี่ย โอ้โห แจก สี่พัน สี่พัน จี เอ็ม ที นะ ระดับต่อไปเนี่ย แปดพัน และ epic เนี่ย โอ้โห ถึง สามหมื่น เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันคร่าวๆกันนะ อ่ะ อ่ะ ราคาเหรียญ Stepn หรือ จี เอ็ม ที ตอนนี้ก็มีราคาประมาณ ศูนย์จุดสี่หก นะ ตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นหลังจากมีข่าวมา สองสาม วัน เพราะข่าวนี้ก็ สองสาม วันแล้วแหละนะ อ่า วอลลุ่มซื้อขายก็ เจ็ดสิบ กว่าล้านค่อนข้างเยอะอ่ะ ไปดูราคาเหรียญ จี เอ็ม ที กันตอนนี้นะ อ่ะ จี เอ็ม ที นะ ถ้าเป็นระดับ common เนี่ยเขาจะแจกนะ เหรียญ จี เอ็ม ที สี่พัน อ่ะ ดูง่ายๆนะ สี่พัน นะ อ่า สี่พัน นะ ตอนนี้ก็ อ่ะ เหรียญ จี เอ็ม ที หนึ่งเหรียญก็มีราคา ศูนย์จุดสี่หก คูณ สี่พัน มั่วละ ศูนย์จุดสี่หก คูณ โอ้โอ้ เรากดถูกแล้วเหรอ ศูนย์จุดสี่หก คูณ สี่พัน เท่ากับนี่นะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะ อ่า อัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้นะ ไปดู ดู หนึ่ง ยู เอส นะ หนึ่ง ยู เอส เท่ากับกี่บาทนะ อ่า ดูคร่าวๆประมาณ สามสิบสี่ นะ อ่า สามสิบสี่จุดสี่ห้า นะ อ่า อ่า ไงวะ งง คูณ สามสิบสี่จุดสี่ห้า ปรับ หกหมื่นสามพัน โอ้โห และดูนี่ อันนี้ระดับ common นะ ถ้าระดับสูงสุดเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ไม่อยากคิดเลย อ่ะ คิดซะหน่อยนะ สามหมื่นสอง สามหมื่น ดอลลาร์นะ คูณ ศูนย์จุดหก อ่า นี่คือราคาเท่านี้ คูณ สามสิบสี่จุดสี่ห้า จะไปคิดมั่ววะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อ่า นี่คิดถูกหรือเปล่าวะ ไอ้ตอนแรกคิดถูกแล้วคิดไปคิดมาว่าอ่ะสามหมื่นสองอ่า คูณ ศูนย์ จุดสี่หกเท่ากับอ่าเออมันต้องเท่านี้โอ้มวยคูณสามสี่จุดสี่ พาห้าแสนแม่เจ้าปาราคามหาศาลมาก โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับข่าวคริปโตวันผมก็ไม่ได้ถือนะแต่คนที่ถืออาจจะขายกินหมดแล้วหรือเปล่ามีน้อยคนอาจจะได้ไม่รู้อาจจะมีคนได้ก็ได้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ อ่ะขายของกันสักเล็กน้อยใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัคร Binance เว็บเทรดกระเด็นคริปโตอันดับหนึ่งของโลกใครยังไม่มีสมัครได้นะสมัครเพียงหนึ่งนาทีใช้อีเมลอย่างเดียวความน่าเชื่อถือสูงนะปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงยืนยันตัวตนใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวนะ อ่า อ่ะโอเค OKX นะชื่อเดิมคือ OKEX นะตอนนี้เป็นเว็บเทรดอันดับสามของโลกนะรับผลตอบแทนหนึ่งถึงสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากการ earn นะฝากลูน่าฝากบิตคอยอะไรก็ได้เทรดขั้นต่ำอีกเว็บหนึ่งที่คนไทยนิยมเทรดนะ ใช้อีเมลอย่างเดียวสมัครนะตัวนี้นะค่อนข้างพิเศษไม่ต้องยืนยันตัวตนก็สามารถถอนได้วันละ สามแสน ยู เอส นะดีมากเลยตัวนี้นะผมใช้อยู่ แล้วก็ KuCoin เว็บเทรดที่จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดต้นน้ำนะแต่ว่าตัวนี้จะ กู้ margin สูงสุดสิบเท่านะอย่างแวดเหรียญแวดนะถ้าเป็น Binance จะกู้ได้แค่สามเท่าตัวนี้กู้ได้ถึงสิบเท่านะ อ่าแล้วก็ future เนี่ยอ่า Binance ก็จะปรับเหลือยี่สิบแล้วตัวนี้ยังเป็นเจ็ดสิบห้าเท่าถึงหนึ่งร้อยนะ ใครสายกู้มาได้ เกต ดอท ไอ โอ ก็อีกเป็นหนึ่งเว็บเทรดเนี่ยใช้อีเมลสมัครเหมือนกัน อ่าตัวนี้เปิดประมาณเป็นสิบปีแล้วนะ เป็นเว็บที่มี pool ฟาร์มเงินมากที่สุดเหรียญก็อาจจะเป็นเหรียญแบบ เยอะที่สุดเหมือนกันนะ ที่มีเหรียญสามารถเปิด Margin Future ได้มหาศาลนะ แล้วสามารถไปฟาร์ม pool นี่ เค ยู บี Coin ก็สามารถฟาร์มได้นะอ่านี่ต้นน้ำแล้วก็ L Bank ก็ใช้อีเมลสมัครนี่เป็นสุดๆของต้นน้ำจะเป็นเว็บที่เหรียญเล็กนิยมมาเทรดที่นี่อาจจะได้ สิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ก็ได้แต่ก็มีความเสี่ยงก็ระมัดระวังให้ดีเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับข่าวคริปโตสองพันยี่สิบสองเจอกันใหม่ครับอ่ะยี่สิบสามนะเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย